พามาชมความงามและความเก่งของน้องแป้ง ปวช1เหรอลูก
ค่ะปวชหนึ่ง
สวัสดีหรือยัง สวัสดีศอกต้องลูบไปตามลำตัวอย่าไปตั้งศอกชันอย่างนั้น คนสอนลูบไปตามเห็นไหมมันจะสวยขึ้นทันทีเห็นไหมไอ้ที่เราได้เป็นขวัญใจประชาชน ประกวดนางนพมาศได้เป็นขวัญใจประชาชนนะคะ แล้วก็ เด็กอายุ16ปีหรือยัง
15ค่ะ
15 กว่าๆย่าง
ใช่ ค่ะ
16นะคะได้แล้วเก่งมากๆเลยมีแต่พี่เขาเรียนมหาลัยทั้งนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช้
มีคุณครูด้วย
มีคุณครูด้วย
ใช่
ที่ไปแข่งในเวทีเดียวกัน
หนูหนูเด็กสุดแบบเด็กเขา30ขึ้น
ตื่น เด็กกระโปโล15 ปีแข่งกับ25ถึง30 ปี25 ปีถึง30 ปีก็เก็บประสบการณ์ ที่แม่ให้ไปแข่ง บอม ยายเปียเปียเป็นแฝดนะคะไม่ได้ส่ง อัน แทมปาล์มหลิว ที่แม่ให้มานี่ไม่ใช่ว่าอุ้ยชื่นชมแต่ความงามไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่นะให้ เป็นคนกล้าแสดงออก
ค่ะ
นะคะ เป็นคนกล้าแสดงออกติด1 ใน 6ไหมนี่ลูก
ติดค่ะหนึ่งใน
โอ้โหแล้วเขาก็ไม่ประกาศผลอีกเลยได้แต่เป็นขวัญใจประชาชน
ใช่
ก็ไม่เป็นไรเรายังเด็กอยู่นะคะนี่คือ ทุกคนต้องกล้าแสดงออก กล้าที่จะแสดงออกเข้าใจไหมลูกว่าเรามีความเก่งทางด้านใด กล้าที่จะตอบคำถาม แข่งกับอาจารย์ด้วยอยู่ในเวทีเดียวกันนะคะแม่ไม่ใช่ว่าเห่อแต่ยายแป้ง ยายเปียยายบอมยายอันยายแทมยายปามยายหลิวไม่เห่อไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจไหมคะลูกหมายความว่าทุกคนมีดีทุกคนมีเก่งในตัวทั้งนั้น ที่แม่ส่งไปไม่ใช่ว่าเป็นนางงามแล้วเหลิง
ไม่
ยายแป้ง
ไม่
แม่หมายความว่า ทุกคนต้องกล้าแสดงออก ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกับชุมชน พอตัวเองเป็นเนี่ย ขวัญใจประชาชนคนก็สนใจพอคนสนใจปั๊บเราก็ทำแต่ความดี เราก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองนี่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองกับสังคมให้ได้เข้าใจไหมคะทุกคนเข้าใจนะคะ
ค่ะ
ไหว้งามๆเหมือนที่แม่สอนแขนลูบไปตามลำตัวห้ามกางอย่างนี้ มันจะเหมือนประเทศอื่นแขนลูบไปตามลำตัวแล้วก็บอกสวัสดีแบบไทยๆสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมค้างไว้สักหน่อย จะรีบอะไรก็อย่ารีบเป็นคนไทยทำไมจะต้องทำให้มันสวยๆด้วยเอาลองรอบสองสิคะ1 2 3สวัสดีค่ะ นิ้วชิดติดกันทุกนิ้วด้วย เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังลองไปหัดบ่อยๆที่บ้านนะคะ